เซลตั้มสวัสดีครับ วันนี้พาชม Corolla Cross รุ่น Hybrid Premium นะครับ รุ่นนี้ขับเคลื่อนไฟฟ้าสลับกับน้ำมันเบนซินนะครับ น้ำมันเบนซินเติมได้ต่ำสุดคือตัว E20 นะครับ ระยะทางขับขี่ได้ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆ คิ้วตกแต่งกระจกโครเมียมนะครับ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างมากๆนะครับ ตัวนี้ประตูด้านหลังมีระบบ Kick Sensor ด้วย กระจกมองข้างมีระบบป้องกันมุมอับนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับผม มี cruise control ด้วย หน้าจอสัมผัส 9 นิ้วนะครับ รองรับระบบ Apple CarPlay สีตกแต่งภายในเป็นสีแดง Terra Rosa นะครับ มีแอร์ช่องหลังนะครับ พร้อม USB 2 ตำแหน่งนะครับ ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วนะครับผม สวยงามมากๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แบบไฮบริดนะครับ ไฟ LED พร้อมไฟตัดหมอก LED นะครับ คันนี้ค่าตัวน้องสีขาวมุกนะครับ อยู่ที่ 1,099,000 บาทครับ